สวัสดีค่ะกราบสวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้ก็อยู่กับช่อง Belle Pony กันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ก็จะมาสอนทำชื่อ ใน Facebook ที่มีวงเล็บโดยที่ไม่ต้องตั้งแบบ ตั้งครั้งแรกเลยเพิ่งสมัคร Facebook นะคะ ก่อนที่จะไปดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปดูกันเลยค่ะไป อย่างแรกนะคะเข้าไปใน Facebook ค่ะ เข้ามาในหน้าปกปกหน้าปกโปรไฟล์ของเราค่ะ อ่ามันจะขึ้นเป็นหน้านี้นะคะให้เราเลื่อนลงมาค่ะ นี่นะคะมันก็จะมี ข้อมูลของเรานะคะให้เรากดไปที่ อยุธยาค่ะเออ ให้กดไปที่ใส่ อาศัยอยู่ที่นี้นะคะกดเข้าไป อ่ะ พอเข้ามานะคะมันก็จะ มีเอ่อ ข้อมูลของเรานี่นะคะขอเซ็นเซอร์ไว้เนาะโอเคทุกคนจะเห็นใช่ไหมคะว่าถ้าเลื่อนลงมาจะมีคำว่าชื่ออื่นๆอ่ะ ให้ทุกคนนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ตั้งอยากให้ไปกดที่ เพิ่มชื่ออื่นๆแต่ถ้าใครตั้งแล้วนะคะก็สามารถแก้ไขชื่อได้เพียงแค่กดตรงนี้นะคะเป็นรูปดินสอตรงนี้ นะคะเดี๋ยวจะมาลบชื่อนะทำให้ดูนะคะ ตกลง โอเคเพิ่มชื่ออื่นๆเลยค่ะ รอโหลดสักครู่นะคะ อ่ะเข้ามาแล้วนะคะประเภทอะไรให้เราเลือกเป็นชื่อเล่นค่ะ อ่ะโอเค คุณมีชื่อเล่นว่าอะไรก็เราจะเขียนไปนะคะ อันนี้นะคะเดี๋ยวจะใส่เป็นขีดสองขีดแบบนี้ให้ดูนะคะ มันจะใส่ไม่ได้นะอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะมันจะใส่ได้หรือเปล่า อ่าไม่ได้นะคะบอกว่าโปรดป้อนชื่อโปรไฟล์ของคุณโดยใช้เพียงตัวอักษรเท่านั้นอ่ะ แต่ว่าเราสามารถใช้ขีดอันนี้ได้นะคะก็เขียนไปเลย เขียนไปเลยนะคะ โอเค พอเสร็จแล้วใช่ไหมคะทุกคนอยากให้มันมีวงเล็บต่อจากชื่อเฟซเรานะคะให้กดไปที่คำว่าแสดงไว้ด้านบนสุดของโปรไฟล์ค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะนี่แสดงตัวอย่างนะคะสิริยาน้องเบลเบลเบลนะคะโอเคแล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะ อ่าเสร็จแล้วก็ลองเข้าไปดูค่ะ นี่เห็นไหมคะมันก็จะขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็จะมาสอนอีกอย่างนะคะก็คือ การพิมพ์พวกการอธิบายอะไรอย่างนี้นะคะว่าเราชื่ออะไรหรือว่าจะเป็น บอกให้ทุกคนนะคะไปติดตามช่องนี้อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าจะทิ้งลิงก์ YouTube แบบนี้นะคะ อ่าแบบนี้นะคะสอนมาแล้วนะคะสามารถไปดูได้นะคะจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เลยนะคะ อ่าสามารถไปดูกันได้นะ โอเคค่ะ ตั้งค่าชื่ออย่างนี้นะคะเออตั้งค่าคำอธิบายอย่างนี้นะคะให้เราเลื่อนลงมาค่ะกดคำว่าแก้ไขรายละเอียดสาธารณะ ค่ะ แล้วมันจะมีคำว่าคำอธิบายตัวเองค่ะให้กดแก้ไขค่ะ อ่ะอันนี้ถ้าใครยังไม่ได้เขียนนะคะก็ให้ กดเข้าไปเลยค่ะ อ่ะอันนี้คือสมมติอ่ะเห็นไหมคะแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะ สำหรับใครนะคะที่อยาก จะแบบ เออ อยากเขียนอะไรข้อมูลของตัวเองไว้ก็สามารถเขียนได้นะคะบรรจุแค่ หนึ่งร้อยหนึ่งอักษรเท่านั้นนะคะเราจะเขียนไว้ว่า เราเขียนไว้เบลๆนะคะ อันนี้คือครบแล้วนะคะ อ่ะเราก็ไม่สามารถเขียนต่อได้ละโอเค เราก็จะเขียนอะไรเพิ่มเติมลงไปได้นะคะ จะลองเปลี่ยนตัวอักษรเนาะ โอเค เรียบร้อยนะคะก็กดบันทึกตรงนี้เลยค่ะ กดบันทึกขวาบนเลยค่ะตรงนี้ กดบันทึกค่ะ อ่ะ มันก็จะได้แล้วนะคะโอเค สำหรับวันนี้นะคะก็มีแค่นี้เนาะสำหรับนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ